ครับเมื่อกี้เราติดของตัว CS15 ไปแล้วต่อไปจะมา ลองติดตัวของรุ่น CL17 นะครับตัวนี้จะเป็น รุ่นระดับตำนานเลยก็ได้ก็คือตัวนี้ผลิต มานานแล้วนะครับผมรุ่นนี้ผมให้ดูตัวนี้มันจะเป็นมาตรฐาน DOT แล้วก็จะเป็นมาตรฐาน Snell Approve นะครับผมตัวนี้เป็นมาตรฐานมอก.ด้วย เรียกได้ว่าครบครันตัวนี้สายรัดกลางจะเป็นแบบ DD Ring นะครับตัวนวมถอดซักได้ตัวนี้เก่ามากๆแล้วครับผมตัวนี้จะหาไม่ค่อยได้ละส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่น CS15 ที่ทำลายออกมาที่อยู่ในปัจจุบันนะส่วน CL17 จะไม่ค่อยมีละ แล้วก็วิธีการถอดเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือเราจะทำการยกชิวขึ้น แบบนี้นะครับยกชิวขึ้น ยกชิวขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวอ๋อตะกี้ผมล็อกเพราะผมไปง้างมันก็เลยดังแก๊ก กดล็อกก่อนนะ วิธีการก็เหมือนกันเลยก็คือดันสลักไปด้านหลังแค่นี้นะครับ นี่นะอย่างที่ผมบอกคือรุ่นนี้ ถอดอย่างง่ายเลยครับไม่ต้องอะไรมากดันสลัก ไม่เจ็บมือด้วย แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับผมนี่นะครับวางช่องกลมๆตรงนี้ ให้ตรงกับช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ดันขยับขยับเดี๋ยวมันก็เข้าไปเอง นี่เข้าไปละเห็นไหม easy ที่สุดเท่าที่เคยติดมา นี่นะอีกด้านหนึ่งผมก็ติด แล้วขยับเห็นไหมกดกดกดนี่ก็แน่นกดล่อง นี่ให้ดู นะประมาณนี้เลยนะครับผมชิวประหลอดก็ สรุปก็คือตัวรุ่นนี้มันใส่ได้ทั้ง2รุ่นทั้ง CS15 และ CL17 นะครับชิวประหลอด มันก็จะมีอยู่หลายสีเหมือนกันประหลอดรุ้งประหลอดเงินประหลอดทองประหลอดน้ำเงินแล้วก็ชิวดำแล้วก็ชิวใสนะ สำหรับคนที่กำลังหาชิวแต่งหมวกกันน็อก HJC CSCL สวยๆอยู่ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ